อ้าวณชาเป็นอะไร
ณชาเป็นไรอ่ะ
หัวแตกกับพ่อ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
วันนี้น้องณชากับคุณแม่ จะมา วิ่งบนลู่วิ่งให้เด็กๆดูนะคะ
อันนี้ลู่ใหม่ใช่ไหมลู่ใหม่ใช่ไหม
ลู่วิ่งใหม่
นี่ลู่วิ่งยี่ห้ออะไรนะชายี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไร
พี่ทำอะไร
แม่ผิด
เมฟิตเนี่ยตรงนี้นะนี่เพิ่งจะถอยมาใหม่นะ นี่ณชาอยากวิ่งมากใช่ไหม โอเคอ่ะ
ณชาลองกดให้ดูค่ะเด็กๆก็ใช้งานได้นะคะ
เด็กต้องใช้งานได้นะแต่ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะเอาละ เดี๋ยวเราจะเป็นแค่ space หนึ่งนะคะให้น้องณชาเอาไปเดินเล่นเวลาฝนตกก็ออกกำลังกายอยู่บ้านได้ค่ะ
โอเค
น้องณชา เวลาเล่นก็ต้องจับนะคะจับ พ่อกับแม่ต้องอยู่ด้วยใช่ไหมคะเวลาเล่น
ต้องอยู่ด้วยนะไม่อยู่ไม่ได้นะถึงเท้าฮาร์เบอร์แลนด์นะ ถึงเท้าฮาร์เบอร์แลนด์มันจะมีแบบว่ายางกันลื่นนะครับ <laughs> ณชาชอบใส่มากนะชอบไปฮาร์เบอร์แลนด์นะครับ
แล้วจะไปฮาร์เบอร์แลนด์ไหมคะ
ไอ้ปล่อยมือได้ไงไอ้
อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ มันเอาไว้เดินนะคะ เดินวิ่งเหนื่อยก็ขึ้นมาพัก
นี่วิธีการขึ้นพักนะครับนี่ ไอ้โอ้โห โดดอีกแล้วโดดอีกแล้วโอ้โหวิ่งเร็ววิ่งเร็วเร็ว
โอ้โห
วิ่งเร็วเสือชีต้าอีกนะ
ไม่
อะไรอะไรอะไร อุ้มทำไมอ่ะ
ไม่อุ้มค่ะไม่อุ้มเวลาจะพักขึ้นยังไงคะขึ้นยังไง
เย้
อันนี้ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะเด็กเล่นเองไม่ได้
ไอ้ อ่า อ่า
โอเค เดี๋ยวแม่หยุดเครื่องก่อน เอาละเดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงน้องณชารอก่อนห้ามเล่นนะ
โอเคน้องอาชานั่งรอแม่ก่อนรู้ไหม เล่นคนเดียวไม่ได้นะเด็กอะรู้เปล่า เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
โอเค เฮ้ยณชาทำอะไรอะผู้ใหญ่ไม่อยู่นะคะ ผู้ใหญ่ไม่อยู่เล่นได้เหรอ ไอ้ทำอะไรอะผู้ใหญ่ไม่อยู่นะ ดูนะครับผู้ใหญ่ไม่อยู่ครับเด็กเล่นเองนะครับ อุ้ยเล่นเองได้ยังไงเด็กเนี่ย อันตรายอันตรายอันตรายไม่ได้อันตรายนะห้ามนะ
อ้าวณชาเป็นอะไร
ณชาเป็นไรอ่ะ
ณชาหัวแตกอะพ่อ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยเลือดออกเลยเหรอ
ณชาไปทำอะไรมา
โอ้ ไปเล่นอามาฟิตคนเดียวแน่แล้วล้มใช่ไหมลูก
ไม่ใช่เล่นอเมฟิตคนเดียวแล้วล้มเหรอลูก แม่บอกแล้วว่าอย่าเล่นคนเดียวเห็นไหม
เฮ้ยดูหัวแตกเลยดูดิล้มอเมฟิตมาหัวแตกเลยดู เลือดเต็มหัวเลยดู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  โอ้ดิ้นทุรนทุรายใหญ่เลยดูดูดิ้นทุรนทุรายดูดูดูโอ้โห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  ใจหัวแตกมาเนี่ยเขาไปเล่นอเมฟิตมาใช่ไหม
ทุกบ้านต้องระวังนะคะ ถ้ามีลู่วิ่งไฟฟ้าอยู่ อย่าลืมกดสวิตช์ไฟปิดนะคะเพราะว่าเด็กอาจจะเข้ามากดได้
โอเค
น้องณชาก็เหมือนกัน อยากเล่นลู่วิ่งก็ต้องบอกผู้ใหญ่ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ
โอเคคราวหลังณชาไม่เล่นคนเดียวแล้วใช่ไหมคะ โอเคอันนี้เราทำอะไรกันเราทำอะไรกัน เราเล่นละครสอนใจใช่ไหม เราเล่นละครกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เล่นละครนะโอเคเอาไว้ให้ดูนะว่า อย่าเล่นคนเดียวเดี๋ยวหัวแตกแบบนี้เว้ยเป็นลิปสติกนะไม่ใช่ของจริงใช่ไหม ตะแนวตะแนวตะแนวออกป้ายจมูกตะแนวตะแนวตะแนว ตะแนวตะแนวตะแนว โอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย โอเค